สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีส้มหมูทอดครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมา แกะส้มก่อนครับ เอาใบตองเขาก็จะมาห้องอีกตอนเขาทอดแล้วนะครับ อันนี้เขาเครื่องเคียงครับเตรียมมาจะทอดครับส้มหมูบ้านน้องก้อยครับคุณแม่หล่อนขอบคุณแม่หล่อนครับห่อส้มมามื้อนี้ครับตั้งกระทะให้ร้อนครับ แล้วก็เอาส้มหมูลงเลยครับ สำหรับคนที่มักกรอบก็เอาให้มันสีสันกรอบๆนิดหน่อยครับ ถ้าพอใส่นี่แล้วก็ปิดไฟเลยครับ อย่ามันกระเด็นครับ พักไว้ให้เย็นจักหน่อยครับ กระเทียมครับ หลังจากทอดแล้วแล้วสิมาลองชิมเบิ่งครับ เนี่ย อืมกรอบ กรอบความเผ็ดอืมมันคือ สมมูลชาเป็นทุนเดินไม่ได้ ต้องครับกระเทียมครับ ข้าวเหนียว มาเด้อกินข้าวสวย อ๋อเผ็ดจัง ลูกดัวครับ พริกแห้งครับ ตรงนี้ของ สมหมูเกลือเองก็คือ ฝากกินเพราะ ทางบ้านเฮามันสิบ่ได้ใส่ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจและดินประสิว คันบ่ใส่ก็คือ มันเฮ็ดให้เนื้อมันแดงสดแล้วอยู่ได้โดนเก็บได้โดนครับแต่อันนี้เฮ็ดกินเองก็บ่ใส่ครับ คนมักเผ็ดขาบ่ได้คือยังค่อยเอิ้นตั๊กแตนทอด มันก็มาเฮาแกงพริกแห้ง สาเหตุที่เพิ่นต้องเอาพริกแห้งมาทอดทอดลางเทื่อบักพริกสด สมัยก่อนน่ะมันมีแต่อยู่อั่นโพนเนาะครับบักพริกโพน บ้านที่นี่บ้านอยู่ไกลขี้คร้านไปเก็บ แนวแซ่บๆจั่งซี้ ผู้ใดอยากเฮ็ดหรือมีคำแนะนำใดคอมเมนต์มาบอกกันครับหรืออยากให้เฮ็ดเมนู เมนูใดก็ มาบอกกันเด้อครับ สำหรับผู้ใดมักเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ ต่อกันครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ